ทุกชนชั้นเข้าถึงได้ เป็นประชาธิปไตยเหนือชามส่วนบุคคล
เชิญจ้า ให้ลองต้มยำไม่ใส่พริกสักชาม
โอ้ยต้มยำบ้านไหนไม่ใส่พริก
ก๋วยเตี๋ยว
นุ่มๆ แม้ใส่หมดเลยดีไหมเนี่ย ไปเสิร์ฟ สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ว make it easy easy จริงๆนะ บอกแล้วว่าหนึ่งซอสเนี่ยก็สามารถทำได้หลากหลายเมนูมากเลย คือในช่วงขณะเวลาที่เราออกนอกบ้านลำบาก หรือว่าต้องไปซื้อของ แต่ว่าเขาห้ามออก หรือว่าเราไม่อยากออกเพราะว่ามันเสี่ยง ดังนั้นซอสที่เรามีอยู่ในบ้าน แล้วก็เอามา cooking ในแบบที่มันง่ายมากๆเลยก็เหมาะมากๆสำหรับช่วงนี้ครับ ดังนั้นวันนี้จะนำเสนอซอสโขลกสามเกลออีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่ามันเป็นซอสที่เขาเรียกว่าเป็นฐานนะเป็น base ของตระกูลซุป หรือใครจะดัดแปลงไปเป็นแบบในในตระกูลของผัดก็ได้ แต่ว่ากับซุปจะเหมาะมากๆนะครับ วันนี้นำเสนอเมนูก๋วยเตี๋ยวซึ่งมันง่ายมากเลยนะจะบอกให้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะเรียกว่าเป็นอาหารที่เราหาทานกันได้ง่ายมาก ในแต่ละประเทศจะมีอาหารเขาเรียกอาหารแบบเบเบอ่ะที่ที่ไหนก็มีทานอะไรเงี้ย
มากินก๋วยเตี๋ยวกันเถอะคนไทย อาหารพื้นๆที่ถูกนำมาเล่นใหญ่จนได้เรื่อง ท่านจอมพลป.จึงเริ่มส่งเสริมให้คนไทยหันมากินก๋วยเตี๋ยวกันอย่างเป็นล่ำเป็นสัน มีการเปิดคอร์สสอนทำก๋วยเตี๋ยวให้กับประชาชนทั่วไป ใครจะทำขายหรือจะแจกรถเข็นให้ พร้อมตั้งชื่อเสียโก้ว่าก๋วยเตี๋ยวสามัคคีชัย ชื่อเดียวกับทำเนียบรัฐบาล ข้าราชการก็ถูกบังคับให้ขายก๋วยเตี๋ยวเพื่อเป็นตัวอย่างแก่ประชาชน ทั้งยังแต่งเพลง อาหารกลางวันของท่านคือก๋วยเตี๋ยว และเพลงชวนให้กินก๋วยเตี๋ยวกันกระหึ่มเมือง การเมืองในชามก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเชิญครับ
ฉันชิมบ้างสิ อยากลองแห้งสักชาม
ก๋วยเตี๋ยว เร็วๆก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ไทยปรุงรสอร่อย สะอาดงาม ขายตามระเบียบดี
สำคัญที่สุดคือทุกชนชั้นเข้าถึงได้ เป็นประชาธิปไตยเหนือชามส่วนบุคคล ด้วยอำนาจการปรุงของตนเอง ต้นตำรับอาหารเส้นจานนี้ก็กลายเป็นที่นิยม การดัดแปลงรสชาติตามความอร่อยลิ้น และวัฒนธรรมการกินอยู่ของแต่ละท้องถิ่น ได้ค่อยๆเปลี่ยนก๋วยเตี๋ยวให้กลายเป็นอาหารไทย และอาหารประจำท้องถิ่นไปอย่างไม่หวนกลับ
โอเค ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มทำก๋วยเตี๋ยวแบบฉบับง่ายๆของเรานะ เราลดไฟมันลงสักหน่อยหนึ่งก่อนนะ แล้วเราก็ใช้โขลกสามเกลอใส่ลงไป ประมาณสักเนี่ยหนึ่งช้อนโต๊ะพอ ปรุงรสด้วยน้ำปลาหน่อยนึง ประมาณสักเนี่ยตอนน้ำเราใส่เกือบครึ่งหม้อนะ ลูกชิ้นเก่านะที่มีแช่อยู่นะเราก็ออกมาใส่ลงไป ฟึบ คือเป็นแบบฉบับที่ทานง่ายๆทำง่ายๆ ภายในเอาของที่มีอยู่ในบ้านแล้วก็ซอสที่เรามีอยู่นะครับ เอามาใช้ ตอนนี้เราก็จะน่าจะได้น้ำซุปที่แบบ มีกลิ่นหอมละเฮ้ยอร่อยเว้ยตัดน้ำตาลเพราะว่าบ้านเราไม่ใส่ไม่ใส่ผงชูรสใส่ลงไปเลย ส่วนตุ้ยทำกินเองนี่ โอเค นี่เราก็เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เรามีนะครับ ใส่ลงไปโลด เราได้น้ำซุปแล้วนี่ฮึบอืมเพราะว่าเส้นจะได้แบบนุ่มๆแหมใส่หมดเลยดีไหมเนี่ยอืมนะครับเส้นเราก็เริ่มเริ่มได้แล้ว แช่น้ำก่อนนะเส้นนี้เพราะว่าเป็นเส้นเก่าอืมโอ้ยได้ก๋วยเตี๋ยวแล้ว ใส่ผักที่เราชอบโรยหอมผักชีฟึบปิดไฟโรยหอมผักชีปั๊บ อืม ใครจะมองว่า บ้าบ้าบอ หรือไม่มีตรรกะอะไรเลยแบบที่ร้านเขาขาย ใครสนนะครับกินที่บ้าน ง่ายๆ โอเคมีลูกชิ้นแล้วด้วย ทีนี้ก็ตักน้ำซุปใส่ลงไป เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะ โรยด้วย กระเทียมเจียว หอมเจียว นี่ เราได้แล้วนะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสทำกินเองง่ายๆ โดยใช้ซอสไม่ต้องไปตามหารากผักชีไม่ต้องไปตามหากระเทียมไม่ต้องไปตามหา พริกไทยใดๆทั้งสิ้นมันรวมอยู่ในนี้หมดแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ ไปเสิร์ฟ หลากหลายเมนูที่จะได้จากซอสที่เรามีอยู่ในบ้านซอสเขามีหลากหลายชนิดมากนะแล้วก็แต่ละชนิดจะมีเป็นเบสอย่างเทปก่อนๆนี้ก็จะเป็นพริกไทยดำนะครับซอสพริกไทยดำซึ่งสามารถทำสเต็กก็ได้ทำอะไรก็ได้หรือจะเป็นโขลกสามเกลอแบบนี้ซึ่งถือว่าเป็นเบสสำหรับ เป็นพื้นฐานสำหรับการทำอาหารไทย ในตระกูลซุปเนี่ยใช้เป็นโขลกสามเกลอเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะไม่เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นต้มเป็นโอ้ได้หมดเลยโขลกสามเกลอ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะ บอกแล้วว่ารายการชื่อ Make it easy ก็คือทำง่ายจริงๆของเก่าที่มีอยู่ในบ้านแค่เอามา adapt ใช้ร่วมกับซอสที่เรามีอยู่ใครต้องการผลิตภัณฑ์นะครับก็ลิงก์อยู่ข้างใต้แล้ว แล้วก็ สนับสนุนกันคนไทยเราจะได้ มีอาชีพบริษัทเขาก็จะได้ดูแลคนที่เป็นลูกน้องอะไรได้อีกเยอะแยะรวมทั้งเขาก็ดูแลสุกัญญาด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเพราะว่าถ้าไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ การส่งเสริมการขายแบบนี้ก็จะถือได้ว่าไม่เกิดประโยชน์ใดๆขอบคุณมากครับเจอกันใหม่ Make it easy.
เชิญจ้า
ให้ลองต้มยำไม่ใส่พริกสักชาม
โอ้ยต้มยำบ้านไหนไม่ใส่พริก ก๋วยเตี๋ยว เร็วๆเดี๋ยวหมดนะจ๊ะ เชิญเชิญเชิญทุกคนมารับประทานก๋วยเตี๋ยวกันครับ